สวัสดีครับจากร้านภะกาดะทิ้งนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับรถดำนานะครับดำนา4แถวนะครับ ของมิตซูนะครับ อันนี้พร้อมส่งครับสติ๊กเกอร์เราแปะเรียบร้อยแล้วครับแปะสติ๊กเกอร์ทางร้านนะครับ เป็นรุ่น MPR นะครับ45นะครับ ก็เราเอาขึ้นมาดูนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็นคันเร่งนะครับคันเร่งมือนะครับเป็นด้านล่างก็จะเป็นคันเร่งเท้านะครับเป็นเบรกนะครับ เบรกก็สามารถช่วยเบรกได้นะเวลาเลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับแยกกันนะครับ เกียร์นะครับเกียร์มี3เกียร์นะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังนะครับว่างนะครับเดินหน้าช้าเดินหน้าเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเปิดสัญญาณนะเปิดระบบเซ็นเซอร์นะครับไฟหน้านะครับปิดเสียงเตือนนะครับ รอบนะครับรอบก็จะมี high low นะครับช้ากลางเร็วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านขวาจะเป็นตัวยกหางนะครับ ยกหาง วางหางครับยกหางวางหางสั่งดำนะสั่งดำก็กดลงไปสุดนะครับระบบก็จะสั่งดำนะครับด้านนี้จะเป็นปรับลึกตื้นนะครับ พอมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังจุดนะครับว่านี้ก็เป็นตัวห้ามหัวปักนะครับห้ามหัวปักยกขึ้นนะครับหัวปักก็หยุดทำงานนะครับ นี่ปรับลึกตื้นของสกีนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นปรับจำนวนกอนะครับจำนวนกอหนากอบางนะครับ เข้ามา ดูที่การปรับ ด้านข้างนะครับ นี่เราสามารถปรับด้านข้างอีกที่นะครับคือปรับตรงนี้นะครับ ตรงด้านที่นี้ปรับกอนะครับหนาบางนะครับอันนี้ปรับความเร็วของถาดนะครับ ถ้า26นี่ทำให้กอใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับของรถดำนานะครับ จากทางร้านนะครับในนี้จะเป็น มิตซูนะครับ MPR 45นะครับ ตอนแรกเราเปิดกระจังหน้านะครับ จุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ และตัวใต้ลงไปนั้นเป็นน็อตตัวเล็กก็จุดถ่ายน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวน้ำมัน UDT นะครับนี่ครับน้ำมัน UDT ครับเติมตรงนี้นะครับ น้ำมัน UDT นะครับเติมตรงนี้เห็นจุดสีดำไหมครับเติมแค่ไหนครับ เติมแค่ล้อนน็อตตัวนี้นะครับล้อนน็อตตัวสีแดงนี่นะครับ ส่วนตัวเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ครับเติมที่ฝาสีดำนะครับเติมล้นน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตสีชมพูนะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับจุดซ่อมบำรุงที่สำคัญก็คือหัวปักนั่นเองนะครับเราก็ต้อง ทำการอัดจระบีนะครับบ่อยๆนะครับอัดทุกครั้งนะครับจระบีนะครับบ่อยๆนะครับ เพื่อทำการจระบีเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ระบบข้างในนั้นสึกหรอง่ายครับทำให้ระบบพวกลูกปืนไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ เป็นการ save ไม่ให้น้ำมันไม่ให้น้ำนะครับ เข้าไปในหัวปั๊มได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็ล้างนี่นะครับล้างนี่ครับ ก็หยอดน้ำมันนะครับหยอดบ่อยๆนะครับมันมีมุมหยอดน้ำมันให้นะครับ หยอดน้ำมันนะครับ เพื่อไม่ให้รางนี้มันเกิดการสึกหรอนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์นี่ชุดเกียร์ท้ายนะครับ แล้วก็เติมตรงไหนครับ เติมตรงนี้นะครับ มองไว้เห็นไหมครับ จะมีน็อตอยู่นี่ครับเปิดตรงนี้นะครับ ดำไหมครับ เติมแค่ไหนครับ เติมแค่ล้นฝานี่นะครับนะเติมแค่ล้นมันเนี่ยครับ ก็จะเป็น สี่แถวจากทางร้านนะครับจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งครับนี่ถ้าเราติดสติ๊กเกอร์แบบนี้แสดงว่าสินค้าเราพร้อมส่งแล้วครับ เป็นการเช็คอีกครั้งหรือทำการรีวิวนะครับ ท่านใด มีข้อสงสัยหรือ การ อยากได้รถดำนาไปดำนานะครับ สอบถามข้อมูลรายละเอียด ทางร้านได้นะครับ เรายินดีให้คำตอบนะครับ ขอบคุณครับ